สวัสดีครับ khonmordindang32ครับ เรามาต่อกัน EP 2ครับเรื่องที่ว่านะครับขุนแผน17หลวงปู่ทิมนี้แรงละเป็นล้านละเราจะเก็บรุ่นไหนดีนะครับเมื่อ EP แรกเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับเป็นรุ่น4นะครับเราก็คุยกันถึงรุ่น4ไปแล้วนะครับก็ยังสามารถเช่าหากันได้ในหลักพัน EP นี้นะครับก็จะพูดถึงอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือรุ่นที่5ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่ออกวัดหนองกลับและทันหลวงพ่อสาครนะครับก็คือรุ่นไตรมาส51ครับครับไตรมาส51นี้ก็สร้างเมื่อปี 2551 นะครับถ้าคน เล่นขุนแผนสายตะวันออกนะครับแล้วก็นิยมขุนแผนหลวงพ่อสาครเนี่ยเขาจะเรียกกันรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายรุ่นนะครับแต่ว่าไม่ได้ออกที่วัดหนองกลับนะครับแต่จะออกที่วัดอื่นนะครับวันนี้จะพูดถึงรุ่นสุดท้ายรุ่นที่5ที่ออกวัดหนองกลับทันหลวงพ่อสาครก็คือไตรมาส51พูดถึงพิมพ์นะครับก็จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะฮะแต่ทีนี้เหมือนเดิมครับก็คือตัวผมเนี่ย ไม่ค่อยนิยมพิมพ์เล็กนะครับไม่ค่อยนิยมพิมพ์เล็กชอบพิมพ์ใหญ่นะครับก็วันนี้หลักๆก็จะพูดถึงพิมพ์ใหญ่นะครับครับไตรมาส51เนี่ยเราก็จะเริ่มจากเนื้อนำเลิกนะครับเนื้อนำเลิกเนี่ยจะจัดสร้างเพียง71ชุดนะครับเนื้อดำนำเลิกเนี่ยจะได้เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับเป็นกล่องกำมะหยี่แล้วก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่1องค์พิมพ์เล็ก1องค์นะครับจะเป็นเนื้อดำนะครับเนื้อว่านไผ่ดำเนื้อผสมว่านไผ่ดำ ปิดทองในพิมพ์นะครับด้านหน้าปิดทองในพิมพ์แล้วก็ด้านหลังเนี่ยพิมพ์ใหญ่จะเป็นเม็ดโค้ดทองคำนะครับตะกรุดเงินตะกรุดทองคำอย่างละดอกนะครับส่วนพิมพ์เล็กเนี่ยก็จะเป็นเนื้อดำนำเลิกเหมือนกันเป็นเนื้อว่านไผ่ดำผสมนะครับแล้วก็จะปิดทองในพิมพ์ด้านหลังก็ฝังพลอยนะครับอันนี้จะมี แค่71ชุดนะครับอันนี้ไม่อยู่ในใบจองนะครับอันนี้น่าจะแจกกับทีมงานนะครับทีมงานที่เป็นคนพิเศษหน่อยประมาณนั้นต่อไปก็จะอยู่ในใบจองแล้วครับนี้ในใบจองนะครับก็จะเริ่มจากชุดกรรมการก่อนนะครับชุดกรรมการเนี่ยก็จะมี จัดทำทั้งหมดนะครับจัดสร้างทั้งหมด599ชุดนะครับ599ชุดสำหรับชุดกรรมการเนี่ยในพระ1ชุดจะได้รับพระ5องค์นะครับก็คือจะเป็นพิมพ์ใหญ่3นะครับแล้วก็พิมพ์เล็กอีก2เดี๋ยวผมจะเน้นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีอยู่3แบบนะครับ3แบบก็คือ แบบที่1หน้าทาทองนะครับด้านหลังฝังหมุดโค้ดทองคำตะกรุดทองคำนะครับอันนี้แบบที่1แบบที่2เนี่ยจะเป็นเนื้อว่านดอกไม้ทองนะครับปั๊ม2หน้า ข้างหลังฝังโค้ดเงินนะครับเม็ดโค้ดเงินนะครับแบบที่3นะครับก็จะเป็นข้างหลังฝัง เม็ดโค้ดเงินแล้วก็พลอยเสกนะครับฝังพลอยเสกอันนี้มีแค่599องค์นะครับถ้าไม่นับเนื้อนำเลิกนะครับที่ผสมว่านไผ่ดำที่มี71ชุดแล้วก็ชุดกรรมการเนี่ย ที่ว่ามี599ชุดเมื่อกี้เนี่ยนะครับตัวท็อปสุดนะครับตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็นตะกรุดทองคำนะครับเป็นตะกรุดทองคำก็คือจะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับหน้าทาทองจะมีทั้งเนื้อผสมว่านสบู่เลือดนะครับพระเนี่ยจะออกสีแดงนะครับจะออกสีแดงแล้วก็จะเป็นเนื้อผสมว่านดอกไม้ทองนะครับก็เนื้อพระเนี่ยจะออกสีเหลืองเข้มนะครับสีเหลืองเข้ม ข้างหลังนะครับจะฝังเป็นเม็ดโคดเงินตะกรุดทองคำ นะครับตะกรุดทองคำคู่แล้วก็เม็ดโคดเงินอันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปถ้าไม่นับชุดกรรมการกับนำฤกษ์ซึ่งตัวตะกรุดทองคำคู่นะครับเม็ดโคดเงินเนี่ยจะสร้างอยู่ 1,999 องค์นะครับสนนราคาเช่าหาของไตรมาส 51 นี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆผมเล่นขุนแผนไตรมาส 51 ครั้งแรกนะครับก็ตอนที่เข้าเว็บ G นี่แหละเข้าเว็บ G การันตีพระนะฮะ G พระปี 2555 นะครับ 2555 หลังน้ำท่วมกรุงเทพเนาะ2554 ตอนนั้นผมเช่านะผมเริ่มเช่าตั้งแต่ตะกรุดทองคำคู่นะครับเม็ดโคดเงินเนี่ยผมเริ่มเช่าตั้งแต่องค์ละ 2,000 นะครับประมาณ 2,500 บาทถึง 3,000 บาทนะ ตั้งแต่ 2,500 บาทถึง 3,000 บาทนะครับแล้วราคานี่ก็พุ่งต่อเนื่องเลยนะครับราคาพุ่งต่อเนื่องจนมาถึงประมาณปี 57 58 เนี่ย นะครับ57 58 เนี่ยไอตัวพิมพ์ใหญ่นะครับตะกรุดทองคำคู่เม็ดโคดเงินเนี่ยขึ้นไปเป็นประมาณ 7,000 บาทนะครับ 7,000 บาทล่าสุดเนี่ยช่วงที่ หลวงพ่อสาครท่านมรณภาพไป นะครับก็ผมก็ ตอนนั้นราคาพระขึ้นนะราคาพระขึ้นผมก็แบ่งให้เช่าบูชาไปส่วนหนึ่งราคาเนี้ยหลักหมื่นนะครับ 12,000 14,000 15,000 18,000นะครับแล้วแต่ความสวยของพระแล้วก็เลขกำกับด้วยพระชุดนี้นะครับจะ มีโค้ดแล้วก็เลขกำกับนะครับก็จะเขียนไว้สอนะครับสอคือน่าจะแทนองค์หลวงพ่อสาครนะครับอย่างเช่น ตะกรุดทองคำ ด้านข้างก็จะพิมพ์หรือด้านข้างหรือด้านล่างใต้องค์พระนะก็จะพิมพ์ไว้ว่าสอเป็นเลขครับเช่นสอ858สอ91อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระเนี่ยนอกจากเนื้อจะสวยแล้วเนี่ยไอ้พวกเลขพวกนี้เขาก็เล่นนะครับเขาก็เล่นกันด้วยอย่างเช่น เลข17รวมกันได้8อย่างเงี้ยครับเลข18เลข19เลข2หลัก หรือเลข168นี่ยิ่งแพงนะครับ168เนี่ยรองท็อปก็จะเป็นเนื้อชมพูนะครับเนื้อชมพูนะครับตะกรุดเงิน เม็ดโค้ดทองเหลืองนะครับเม็ดโค้ดทองเหลืองตะกรุดเงินนะฮะ อันนี้ผมเริ่มเช่าเมื่อปี2ปีเดียวกันครับ2555อันนี้ผมเริ่มเช่าตะกรุดเงินนี่ตั้งแต่องค์ละ800บาทนะครับ800ถึง900บาทแล้วก็มาช่วงปีอีก 2-3 ปีนี่ขึ้นมาแล้วครับคราวนี้ เป็นเช่าหากันที่ราคาประมาณพันปลายถึง 2,000นะครับพันปลายถึง 2,000 จนล่าสุดเนี่ยครับล่าสุดที่ผม ให้เขาปิดประมูลไปนะครับก็จะมีตั้งแต่ราคานะครับ 4,000 4,500 จนถึง 6,000 นะครับแล้วแต่ความสวยของพระแล้วก็เลขพระด้วยนะครับตัวเนื้อชมพูตะกรุดเงินนะครับหมุดโค้ดทองเหลืองเนี่ยจะจัดสร้าง 4,999 องค์นะครับ 4,999 องค์พิมพ์ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่หน้าทาทองนะก็จะเป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวแล้วก็ข้างหลังฝั่งเม็ดโค้ดนะครับเม็ดโค้ดทองแดง แล้วก็พลอยเสก มีพลอยเสกโรยอยู่ด้านหลังนะครับตามภาพ องค์นี้นะครับองค์นี้พิมพ์นี้เนี่ยผมเหมือนกันนะครับเริ่มเช่าตั้งแต่ปี 2555 นะครับ ก็ผมเริ่มเช่าตั้งแต่องค์นี้องค์ละ200ถึง300 บาทนะครับ200ถึง300 บาท แล้วก็เหมือนกันครับประมาณอีก 2-3 ปีเนี่ยก็ขึ้นแล้วครับมาเป็น จากเคยเช่า 200-300 ขึ้นมาเป็น 800-900 แล้วก็เป็นพันต้นๆนะครับ เป็นพันต้นๆล่าสุดที่ผมปล่อยเช่าบูชาไปนะครับก็จะมีราคาอยู่สนนราคาตอนนั้นที่ผมปล่อยเช่าบูชาไปนี่ประมาณ 1,000 ปลาย 1,000 ต้นถึง 1,000 ปลายนะครับ ถ้าปัจจุบันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,000 ต้นนะครับ 2,000 ต้น พิมพ์นี้เหมือนกันครับพิมพ์นี้ก็จะจัดสร้างอยู่ 4,999 องค์นะฮะเดี๋ยวมาต่อกันเรื่องราคานิดนึงครับคือเมื่อกี้เนี่ยผมพูดถึงราคาของพิมพ์ใหญ่นะครับตะกรุดทองคำคู่แล้วก็ตะกรุดเงินคู่แล้วก็หลังฝั่งพลอยเสกไปละทีนี้มาพูดถึงตัวไอ้ที่เป็นชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการแล้วก็ตัว เนื้อนำเลิกนะ เนื้อนำเลิกนะครับที่มีอยู่71องค์เนี่ยนะครับล่าสุดที่ผมเห็นนะครับก็คือประมาณ 30,000 ไม่ปิดนะ 30,000 นี่ยังไม่ปิดนะครับแล้วก็กรรมการนะครับตัวที่เป็นกรรมการ599ชุดเนี่ยที่มีอย่างละ599องค์เนี่ย อันนี้ก็ยังอยู่หลักหมื่นต้นนะครับหมื่นต้นๆนี่ ก็ยังไม่ปิดเหมือนกันนะครับเห็น 12,000 ถึง 14,000 ยังไม่ปิดเหมือนกันนะฮะ ทำไมราคามันมาแรงตอนปลายนะครับก็คือตอนที่ท่านหลวงพ่อสาครมรณภาพเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งคนที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะครับพอไม่รู้จักเนี่ยได้มาฟังประวัติท่านทราบว่าท่านเป็น ศิษย์หลวงปู่ทิมบางท่านก็ไม่ทราบนะครับจริงๆท่านคือศิษย์สายตรงหลวงปู่ทิมเนี่ย นะบางท่านก็ไม่ทราบพอมาทราบปุ๊บก็มาเก็บครับคราวนี้ก็จะมาจัดมาเช่าหานะครับตอนนั้นในเว็บนี่คึกคักมากนะครับราคาขึ้นนะครับขึ้นจากปกติไป 30% นะครับถามว่ามันขึ้นไปอย่างนั้นแล้วมันจะลงไหม ผมว่าลงยากนะผมว่าลงยากนะที่ลงยากเพราะอะไรครับเพราะพระเนี่ย พระของหลวงพ่อสาครเนี่ยพระชุดนี้เนี่ย ผมใช้คำว่าไม่ใช่พระปั่นนะไม่ใช่พระปั่นราคานะครับคือ การขึ้นของราคาเนี่ยมันคือความนิยมการที่มีคนอยากเช่าบูชาเพิ่มนะครับแล้วมันมีจำนวนจำกัดแล้วก็ประกอบกับที่ท่านมรณภาพไปแล้วด้วยเนี่ยทีนี้เนี่ยพอเจ้าของพระใหม่ที่เขาปิดประมูลผมไปเนี่ยอย่างเช่นเขาปิดไป 18,000 20,000 เนี่ย ผมว่าเขาคงจะ อย่างตะกรุดทองคำเนี่ยแล้วเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าหลวงพ่อสาครเนี่ยท่านเป็นสายตรงหลวงปู่ทิม นะครับแล้วก็ถ้าหมดยุคท่านแล้วเนี่ย ก็ไม่มีแล้วเอาง่ายๆไม่มีแล้วนะครับจะเป็นคนอื่นที่จะเอาผงพรายกุมารมาทำมันก็คงจะ ในความรู้สึกนะครับมันก็ไม่ขลังเท่าหลวงพ่อสาครอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเขาไม่ปล่อยนะครับเขาไม่ปล่อยราคาไม่ลงแล้วเขาก็จะไม่ยอมขายขาดทุนนะครับอ่ะผมพูดราคาไปนะครับราคาไปก็คือราคาที่เช่าหาไอ้ที่ผมเช่าหาเนี่ยอยู่ในเว็บนะครับผมพูดชื่อไปเลยดีกว่าเพราะมันเป็นเว็บที่ถ้าคนเล่นพระเนี่ย นะครับเช่าหาพระเครื่องเนี่ยก็จะมีอยู่2เว็บใหญ่ๆก็มี U Amulet กับ G พระนะครับผมอยู่ทั้ง2เว็บ นะครับซึ่งในเว็บเหล่านี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีมาตรฐานนะครับมีมาตรฐานการเล่นนะครับมีมาตรฐานการเล่นนะฮะแล้วก็การโกงการอะไรจะไม่ค่อยมีเพราะว่าถ้าโกงปุ๊บนี่เขาแบนเลยนะก็คือหมดสิทธิ์เลยนะครับทีนี้ไอ้พวกราคาต่างๆที่ผมมาพูดนี่คือสถิตินะครับสถิติ ที่เช่าหากันในเว็บนะครับในเว็บเนี่ย โอ้สมาชิกผมว่าเป็นเฉพาะจีพระนี่ก็น่าจะ เป็นหลายแสนคนหรืออาจจะเป็นล้านก็ได้นะครับไม่แน่ใจอาจจะถึงก็ได้นะในยูมูเลตอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นราคาที่ผมเอามาคือราคาตรงนี้นะครับไม่ใช่ราคาของ CNA CNB CNC ไม่ใช่ครับเพราะว่า โดยใหญ่ๆแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดูเซียนใหญ่ๆนะเอาระดับแบบสมมุติ ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันระดับที่เขาเล่นพระ30 ล้าน 10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยหรือหลายล้านนี้เขาจะไม่มาเล่นพระพวกนี้นะครับเขาจะไม่จับพระพวกนี้พระพวกนี้เขาถือว่าเป็นพระใหม่นะครับแต่ อย่าลืมว่าสังคมคนเช่าหาพระเนี่ยคนสะสมพระเครื่องเนี่ยอยู่ในเว็บเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่นะครับมีอยู่ในเว็บส่วนนี้เหล่านี้เป็นส่วนใหญ่ เขาก็จะมีพระที่เป็นที่นิยมจริงๆนะครับเป็นที่นิยมจริงๆซึ่งความนิยมเนี่ยไม่ได้เกิดจากการโฆษณาของผู้ใดนะครับแต่ว่าก็เกิดจากการ ที่เขารู้กันเองนะครับรู้และศรัทธาว่าชอบหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับแต่เฮ้ย17ซื้อไม่ได้แล้วทำไงดีก็ต้องมาหาหลวงพ่อสาครหลวงพ่อศิลป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นประมาณนั้นช่วงนี้นะครับเห็นว่าราคาแรงแล้วเนี่ยผมคิดว่านะ ถ้าเก็บได้เก็บนะครับช่วงนี้คือหลายองค์นะครับที่ผมเคยเห็นเอ้ย ประมาณ หลักหมื่นโอ้ไม่เอาดีกว่าแพง ไปเก็บหลักร้อยหลักพันดีกว่าเดี๋ยวรอหน่อยก็ได้ นะครับ สุดท้ายกลายเป็นตกขบวนครับยกตัวอย่างเลยนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับไตรมาส51นะครับ ที่เห็นเลยก็คือพระสมเด็จ100 ปี นะครับอนุสรณ์100 ปีวัดระฆังเนี่ย นะครับพิมพ์เสียนโตนะครับพิมพ์เสียนโตฟอร์มเสียนโตอะไรต่างๆเนี่ย ย้อนไปเนี่ยเมื่อสักปี ที่ผมเล่นตอนนั้นปี 2555 เนาะ ก็ย้อนกลับไปสักประมาณ10 12 13 ปีเนี่ย หลักพันยังหาได้นะพันปลายถึงหมื่นต้นหาได้นะครับแต่ผมมองว่าแพงแล้วผมไม่เก็บนะครับผมมาเก็บรุ่น 108 ปี กับ118นะครับก็มาอยู่นะตอนนี้ก็มาอยู่ก็หลักพันแล้ว นะแต่ผมไม่เลือกเช่า ที่ว่า12,000นะครับ12,000 13,000ตอนนั้นหาได้ไม่ใช่ฟอร์มเสียนโตนะก็คือเสียนโตเลยนะครับ อาจจะ15,000อย่างเงี้ยผมไม่เลือกเช่านะผมมาเช่า108กับ118ที่หาได้ในหลักร้อยปลายหลักพัน ตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้เสียนโตนะครับเสียนโตหรือเอาแค่ฟอร์มเสียนโตนี่ก็ไปหลัก เขาเรียกว่าหลักหมื่นปลายนะครับประมาณ 6-7 หมื่นละ80,000แล้วถ้าเกิดเป็นเสียนโตเนี่ยสวยๆมาเนี่ยอนุสรณ์100 ปีเป็นแสนแล้วครับตอนนี้สุดท้ายนะครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องพลอยเสกหน่อยพลอยเสกที่อยู่ในพระขุนแผนไตรมาส51เนี่ยนะครับ คืออย่างนี้ พอเราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยผมพูดไปเนี่ยคนก็จะให้ความสนใจกับเนื้อนำเลิกนะครับชุดกรรมการ หรือว่าเป็นตะกรุดทองคำอย่างต่ำๆให้เอาตะกรุดเงินพอมาพูดถึง หลังพลอยเสกเนี่ยคิดว่ามันดูไม่น่าสนใจคือเอาง่ายๆความรู้สึกเรามันก็คือเป็นรุ่นที่ คือเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นตัวที่อยู่ล่างสุดนะครับ แต่จริงๆแล้วน่าสนใจนะเพราะว่าพลอยเสกตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ พลอยเสกที่โรยอยู่หลังพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับ จะมีพลอยเสกของ3พระอาจารย์นะครับ3องค์3ท่านนะครับก็คือมีพลอยเสกของหลวงพ่อสาครเองนะครับ มีพลอยเสกของหลวงปู่ทิมนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือมีพลอยเสกของหลวงพ่อเกษมเขมโกอยู่ด้วยนะครับในพลอยเสกที่อยู่หลังไตรมาส51นี้โดยเฉพาะถ้าพูดถึงหลวงพ่อเกษมยุคช่วงนี้ก็ ราคาพระของท่านขึ้นนะครับก็รู้กันอยู่น่าจะทราบกันนะครับว่าขึ้นนะมีพลอยเสกหลวงพ่อเกษมอยู่ด้วยนะครับก็คือจะมีรุ่นนี้ นะครับที่เป็นไตรมาส51นี้มีพลอยเสกของหลวงพ่อเกษมแล้วก็ จะเป็นรุ่นสากหักนะครับเป็นรุ่นสากหักอันนั้นเป็นมูลนิธิสร้างนะครับเป็นมูลนิธิสร้างอันนั้นก็จะมีพลอยเสกของ หลวงพ่อเกษมเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวหลังพลอยเสกเนี่ยราคาถูกสุดแต่ก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับ ครบ3อันเลยนะครับมีทั้งพลอยเสกของหลวงพ่อสาครนะครับมีพลอยเสกหลวงปู่ทิมแล้วยังได้พลอยเสกของหลวงพ่อเกษมอีกนะครับ เดี๋ยว EP นี้ก็จบที่ไตรมาส51นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวมาดูกันครับว่านอกจาก ตัวขุนแผนรุ่น4นะครับพระป่า46แล้วก็รุ่นสุดท้ายหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับเนี่ย ไตรมาส51ยังมีรุ่นไหนที่น่าสะสมอีกไหมยังมีนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันครับว่าจะเป็นรุ่นไหน สวัสดีครับ